เรื่องของดวงโชคชะตาโปรดใช้วิจารณญาณในการฟังดวงวันนี้ดวงรายวันประจำวันเสาร์ที่ สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เกิดวันอาทิตย์เรื่องของการเงินคนเกิดวันอาทิตย์มีแต่รายรับเข้ามาเรื่อยๆทำให้ฐานะทางการเงินของคุณดีขึ้นหากทำธุรกรรมทางด้านการเงินที่สำคัญก็จะราบรื่นและไม่ติดขัดเรื่องของการงานผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำจุนทำให้การงานของคุณดีขึ้น support คุณทุกอย่างจะคิดจะทำอะไรลงมือทำได้เลยรับรองว่าดีต่อใจไม่ผิดหวังเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคุณมีคู่คุณและคนรักมีเรื่องผิดใจกันเล็กๆน้อยๆแต่ไม่กระทบความสัมพันธ์ส่วนคนโสดตอนนี้ได้พบเจอกับใครที่เข้ามาทำให้หัวใจของคุณหวั่นไหวสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงินการเงินของคุณจะมีข่าวดีเกิดขึ้นหากกังวลใจเรื่องผลประโยชน์บางอย่างอยู่ก็จะมีโอกาสสมหวังดังใจหมายเรื่องของการงานมีการพัฒนาความก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องจะคิดจะทำอะไรตอนนี้ประสบความสำเร็จอย่างมากเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักสถานการณ์ยังคงดีต่างฝ่ายต่างรักกันและผูกพันกันเหมือนเดิมส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบเจอกับใครบางคนทำให้หัวใจของคุณหวั่นไหวสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงินคนเกิดวันอังคารอย่าใจอ่อนให้ใครมาหยิบยืมเงินเด็ดขาดเพราะคุณจะไม่ได้คืนเรื่องของการงานตอนนี้การงานของคุณเหนื่อยจัดหนักช่วงนี้งานของคุณล้นมือล้นโต๊ะเลยทีเดียวค่อยๆทำค่อยๆจัดการไปทีละอย่างแล้วทุกอย่างก็จะดีเองเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักความรักพัฒนาไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่องต่างฝ่ายต่างเรียนรู้ซึ่งกันและกันส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบเจอกับใครสักคนที่เข้ามาตีสนิทระหว่างจะมาดูแลหัวใจสำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินการเงินยังคงหาเงินได้เข้ากระเป๋าเรื่อยๆแบบไม่ติดขัดเรื่องของการงานการงานต่างคนต่างคิดเพราะการทำงานร่วมกับคนหมู่มากแล้วอาจจะเจอเรื่องขัดแย้งกันได้แต่ไม่นานก็จะดีขึ้นและดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคุณมีคู่คุณและคนรักอยู่ในสถานการณ์น้ำท่วมปากอยากจะพูดอยากจะทำอะไรก็ยากที่จะพูดออกมาโสดสถานการณ์เงียบๆไม่มีใครเข้ามาสนใจคุณเองก็ต้องทำงานเลี้ยงตัวเองไปก่อนสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินช่วงนี้การเงินของคุณยิ้มรับหน้าบานได้เลยเงินทองเข้ามาเทมาไม่ขาดมือส่วนมากจะมาจากหยาดเหงื่อแรงกายของคุณล้วนๆเรื่องของการงานมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงในหน้าที่การงานของคุณความก้าวหน้าในชีวิตของคุณกำลังจะมาถึงแล้วเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักรักกันลึกซึ้งยากที่จะมีอะไรมาทำลายส่วนคนโสดอีกไม่นานก็จะได้เจอคนในฝันคุณที่คุณตามหามานานแสนนานสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินรายได้เข้ามาอย่างมากแถมยังมีโชคลาภเข้ามาอีกด้วย ซึ่งมาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณเองล้วนๆ เรื่องของการงานแต้มบุญของคุณทำงานแล้วจะคิดจะหวังจะทำอะไรในตอนนี้สำเร็จทุกประการ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักตอนนี้เป็นคู่ที่ต่างคนต่างลงตัวการทำงาน แต่ก็ยังมีเวลาให้กับการใช้ชีวิตร่วมกันอีกด้วย ส่วนคนโสดพรหมลิขิตดลบันดาลให้คุณได้พบกับใครสักคนในเร็ววันนี้สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินมีแนวโน้มที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเป็นใจให้คุณบันดาลโชคลาภทรัพย์สินเงินทองเข้ามาให้คุณมากมาย เรื่องของการงานหนีไม่พ้นจะต้องเจองานโถมงานหนัก คุณเหนื่อยมากจนสายตัวแทบขาด แต่สุดท้ายแล้วทุกอย่างก็จะสมหวังดังใจหมาย เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักคุณทั้งสองคนชินกับการใช้ชีวิตกันอยู่ทุกๆวัน เลยทำให้บางครั้งไม่ได้ใส่ใจเท่าที่ควร ส่วนคนโสดครองตำแหน่งความโสดได้อีกหลายสมัยเลยทีเดียว เพราะยังไม่มีใครเข้ามาในชีวิตคุณดวงวันนี้ ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ